สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในช่องเด็กแว่นนะ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลี2ห่อก็ตามในคลิปที่เราจะกันได้ดูต่อจากนี้นะครับผม โอเค
แล้วการที่เราจะทำมาม่าเกาหลีเนี่ยมันยากไหมครับ
ถามว่าการทำมาม่าเกาหลีเนี่ยยากไหมนะครับ มันยากครับผม มันเป็นการแบบท้าทายมากเลยครับ การทำ challenge ครั้งนี้เนี่ย คือมันท้าทายในการต้มน้ำยังไงให้มันสุกนะครับ กับการที่เราจะต้องต้มน้ำยังไงให้มันเดือดด้วยนะทุกคน แล้วไหนจะต้มไข่อีก ไข่เนี่ยเราต้องกะระยะด้วยนะครับ ว่าต้องกี่นาทีถึงจะได้ไข่ที่มันเป็นดิบ ไข่สุกนั่นแหละ ก็นั่นแหละครับ
และคุณคิดว่าเมนูนี้เราจะสามารถทานได้หรือเปล่าครับ
กินได้ครับผม กินได้แน่นอน ยังไงก็ไม่ท้องเสียแน่นอนครับ ผมรับประกันเลยว่าการทำมาม่าเผ็ดเกาหลีเนี่ย10 กว่าปีของผมเนี่ย ตั้งแต่ผมอายุ2 ขวบตั้งแต่ผมคานบอแบะเลย กินได้ ฮัลโหลสวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 44 นาทีแล้ว วันนี้เนี่ยก็จะมาถ่าย vlog เล่นๆแหละ ก็คือกูหิวเอาง่ายๆ ดี คือไม่เห็นหน้ากูหรอกตอนนี้เพราะว่ากูไม่ได้แพ้หน้ากล้อง วันนี้เนี่ยเราก็มี อาจจะเป็นมาม่าเกาหลีนะครับ มีรสชีสกับไอ้นี่ อะไรไม่รู้ มันจะเป็นมาม่าเผ็ดอะไรอย่าพูดอะไรเยอะแยะนะก็คือ ซื้อไว้ประมาณสัปดาห์กว่าได้แล้วอ่ะ ดูดิ ฝุ่นขึ้นแล้วนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ก็นั่นแหละครับทุกคนก็ตอนนี้กูก็กินบ่อยแล้วแหละ คือวันนี้เราก็จะมาทำมาม่าเกาหลีกินนั่นแหละ ในยามดึกไม่รู้ว่าตื่นมาจะขี้แตกหรือเปล่าแต่ก็เตรียมใจไว้เลยฮะตอนนี้ก็ตัดคลิปอยู่ ไม่ได้เป็นคลิปหลังจากที่ได้ลงไปนั่นแหละ เอ้ยดูหน้ากูสิ ทำไมหน้ากูขาวจัง โอเค ตอนนี้เราก็กำลังต้มน้ำแล้วเราก็มีวัตถุดิบหลักเพิ่มก็คือจะเป็นไข่ไก่5 ฟอง เยี่ยม อันนี้ก็รอน้ำเดือดฮะ เดี๋ยวเราจะมา <laughs> ทำมาม่าเกาหลีสไตล์เด็กแว้น มันก็ไอ้เหี้ยมันก็เหมือนกันแล้วแหละ มันก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นเขาหรอก แค่กูกินไข่ทั้ง5 ฟอง พระเจ้า แต่คือเป็นร้อนในด้วยตอนนี้ หูย ตอนที่ผมโดนน้ำร้อนลวกนะ คือแบบว่าแม่งโคตรแสบอะและด้วยความที่ว่ามันเป็นกฎของแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็คือการที่ไข่ไก่เนี่ยลงไปในน้ำนะครับ กากแรงประมาณ 30 เมตรได้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้ตกลงไปนะครับ และน้ำที่อยู่ในพื้นที่ของหม้อเนี่ย ก็จะเกิดการกระเด็นนะครับ เป็นกฎของปริซึมนะครับผม แรงโน้มถ่วง 360 องศาเซลเซียส ฟาเรนไฮต์ อุณหภูมิ 155 นะครับผม นั่นแหละ ภาพอะไรอ่ะ แพร่มเลยเหรอ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นความบรรลัยอย่างหนึ่งก็คือการที่เราโยนไข่ลงไปในหม้อเมื่อกี้เนี่ย นั่นแหละก็ตามสภาพนะ มันแตกแถวมันไม่สุกด้วยเพราะว่ารีบเอาออกเกิน โอเคไม่เป็นไรกินได้ อร่อยเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับมาม่าเกาหลี2ซองครับผมก็ นั่นแหละตามสภาพนะ คืออยากจะบอกว่าการที่ทุกคนเห็นว่าแบบว่าจานเนี่ยมันเลอะนะครับ ก็ มันเป็นการตกแต่งของผมเองนั่นเองนะ พูดให้มันลิ้นพันทำไม ก็คือมันเป็นการตกแต่งของผมนะครับผมดูครับผม เป็นการตกแต่งที่สวยงามมาให้มันเข้ากับธีมที่ว่าแบบคือมันเป็นความเผ็ดที่แบบว่าซีดอ้าไงแล้วมันก็เลยแบบว่าต้องเทียบกับอะไรที่มันแบบว่าดูเลอะเทอะนะครับผมนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ตัดมาจากภาพของเว็บแคมนะครับ ก็ น่ากินเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ อยากจะบอกว่าการที่มาทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นครั้งแรกอ่ะ แล้วก็ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดหรือคำพูดอะไรไม่ดีก็ผมก็ขออภัยด้วยนะทุกคนก็ถ้าแก้ไขตรงไหนก็บอกกันด้วย จะได้แก้ไขนะ นั่งแดกกันเลยดีกว่า คำแรกเนี่ยที่กัดเข้าไปนะครับผมกลืนเข้าไปเนี่ยเคี้ยวนะครับผมรู้สึกได้เลยอย่างเดียวเลยขี้แตกครับผมกูต้องขี้แตกแน่นอนคือตอนนั้นกูปวดท้องมากเลยอ่ะคือผมกินเข้าไปนะทุกคนแม่งแบบรู้สึกปวดท้องแต่คือมันเรื่องกฎของไอ้นี่นะครับกฎของปิโตรเลียมนะครับก็คือการที่ เส้นมาม่าเกาหลีนะครับเผ็ดนะครับผมทำให้มันระเบิดไส้ลำกระเพาะเรานั่นเองนะครับผมนั่นแหละเกิดจากผงมาม่านะครับแล้วก็ มีลูกเจี๊ยบอยู่ในท้องด้วยตอนนั้น ก็ไปเรื่อยอะอะไรวะ ถ้ามันเถอะลืมเรื่องไหม คือทุกคนตอนนี้เนี่ยผมไปร้อนในอยู่ประมาณ4จุดอะแล้วคือแม่งโคตรแสบ
รัดคุมไปเปล่า
น้ำตาไหลเลยอะ
ปล่อยบ้างเถอะ เล่นแบบแข่งครับมันที่สอนมา
แสบมากแต่เราก็ยังจะไปต่อฮะ
ถือว่าสเต็ปเขาโหดนะ
จะได้ของ
ขึ้นชื่อว่าสเต็ปหมอลำเนี่ยคือถือว่าสเต็ปเขาใช้ได้เลย
ไอ้สัส
อิ่มแล้ว กินไปได้ประมาณ 75% ได้ โอเคทุกคนก็ถ้าจะมานั่งกินอย่างนี้ประจำมันก็ ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็ ถ้าจะมานั่งดูกูกินทีละคำสองคำอย่างนั้นคือชาตินี้ก็ไม่หมดนะครับก็ขอตัดจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยแล้วกันและเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนมันจะเป็นกำลังใจที่ดีมาก แค่นั้นแหละ มีอะไรอีกปะวะ ไม่มีแล้วก็ฝากติดตามช่องเด็กแว่นนะแล้วก็ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นี่คือเป็นการถ่ายแบบนี้ครั้งแรกอะกูก็เก่งๆอะไม่รู้พูดอะไรไปมั่งเนี่ย แล้วบาย